ต่อที่การแข่งขันขี่ม้า Princess Cup Thailand สองพันยี่สิบห้า จัดยิ่งใหญ่ในช่วงปลายเดือนนี้ครับ นายอรรถกร ศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานแถลงข่าวการแข่งขันขี่ม้ารายการ Princess Cup Thailand สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สิบเอ็ด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ที่บริเวณโรงฝึกม้าในร่ม First Henry สนามขี่ม้ากองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์สนามเป้ากรุงเทพมหานคร โดยมีนางสุฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยดรก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนายนาราเกศสิงห์เลขาธิการสมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทยร่วมแถลงข่าวซึ่งภายในงานได้มีการโชว์ความน่ารักของสุนัขทรงเลี้ยงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา โดยการแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดเน้นย้ำถึงหัวใจสำคัญของกีฬาขี่ม้าที่ไม่ใช่แค่ความเร็วหรือพละกำลังแต่คือความผูกพันและไว้วางใจระหว่างนักกีฬากับม้าซึ่งทำให้สามารถก้าวไปสู่ชัยชนะด้วยกันแบ่งออกเป็นห้าประเภทได้แก่ศิลปะบังคับม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวางกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางในภูมิประเทศสุดยอดช่างเกือกและสุดยอดผู้ดูแลม้ารวมถึงมีการจัดนิทรรศการเพื่อถ่ายทอด พระจริยวัตรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ทรงให้ความสำคัญในการฝึกกำลังพลและม้าให้มีความพร้อมอยู่เสมอและกิจกรรมนันทนาการที่เปิดให้ประชาชนได้มาซื้อสินค้าอาหารอร่อยวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ที่สนามขี่ม้ากองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์สนามเป้าครับ